กฤษณะเวิลด์เปิดโลกการศึกษากับมหาวิทยาลัยรังสิตช่วงนี้มาอยู่กันที่คณะทันตแพทยศาสตร์กับท่านคณบดีหญิงคนเก่ง ศาสตราจารย์ คลินิกพลเรือตรีหญิงสุชาดา วุฒกนกกันครับ
สวัสดีครับอาจารย์สุชาดาครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ขออนุญาตมาเที่ยวชมนี่ฮะการเรียนการสอนของคณะทันตแพทยศาสตร์ ของม.รังสิตนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่าที่นี่เป็นคณะทันตแพทย์แห่งแรกในภาคเอกชนของมหาวิทยาลัยของประเทศไทยครับ
ของประเทศไทยค่ะ ของประเทศไทย
กี่ปีนะครับอาจารย์ครับ
ปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ค่ะ จุดแข็งของเราเลยนะคะ เราสอนเด็กแบบองค์รวมนะคะ ที่นี่เนี่ย จริงๆ คอนเซปต์เดิมที่เราเน้นเนี่ย เราจะเน้น สาม H นะคะ ก็มี heart head and hand นั่นคือคอนเซปต์หลัก
อะแล้ว heart เนี่ยมันเกี่ยวอย่างไรกับหมอฟันล่ะครับ
ทันตแพทย์นี่ต้องลงมือคลุกน้ำลาย ถูกปะคะ
โอ้ต้องอยู่กับคนที่เขามีปัญหาเรื่องสุขภาพฟันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็ต้อง ถ้าถ้าคุณกฤษณะมาอย่างเงี้ย แล้วคุณกฤษณะไม่ยอมอ้าปากหรืออ้าให้นิดเดียวเนี่ย หมอทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ก็จะต้องมีการพูดจาต้องเข้าใจว่าทำไมอ้าได้แค่นี้หรือค่าหรืออะไร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นใจเนี่ยต้องจดจ่อกับคนไข้
มันต้องเริ่มต้นที่ใจก่อนแล้วอย่างที่สองนะครับอาจารย์ครับ
ดังนั้นใจต้องมาก่อน สมองความรู้
อ๋ออันนี้พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ
อยู่แล้วค่ะ
ก็คือการเรียนการสอนการบ่มเพาะนี่แหละครับ
แล้วก็ ใช่ ใช่
อ๋อ
แล้วก็ skill hand skill
คือทักษะ
ทักษะ
ความชำนาญนี่นะครับ
ต้องไม่ทำแล้วไม่เจ็บอะต้องไม่ใช่แบบทำแล้วปากเยินไปอย่างเงี้ย
นี่ลูกคนไข้ร้องโอ้เจ็บไม่เกินหมอก็ไม่ได้กันนะ
อ่า ใช่ค่ะนั่นแหละนั่นแหละ
ต้องให้เนียบเลยนะ
ก็ก็ต้องอย่างนั้นค่ะนี่เรา expect high high expectation มากสำหรับสำหรับคนที่ หลุดออกมาจากที่นี่ จบออกมา
นี่ก็คือสามอย่างที่เราวางเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุด
สำคัญมาก
การและปัจจุบันเนี่ยคณะทันตแพทยศาสตร์ของม.รังสิตนี่มีนักศึกษาเรียนกัน จำนวนเยอะไหมครับ
เราก็พอสมควรนะคะ เรารับมารุ่นหนึ่งเนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน
หนึ่งร้อยยี่สิบแต่รุ่นแต่ละชั้นปีกว่าจะจบกี่ปีครับอาจารย์กี่ปีจบนะฮะ
ค่ะ หก ค่ะ
หกปีครับค่อนข้างยาวนานมากเข้าใจครับ
การทำคณะทันตแพทย์ขึ้นมาเนี่ยไม่ง่าย แล้วก็ทำแล้วเนี่ยหวังหวังว่าจะต้องได้คนคุณภาพอะค่ะ
เออ เออ
ถ้าไม่ได้อย่างอย่างที่หวังเนี่ยเราก็จะมี criteria ต่างๆ แล้วก็ก็เขาก็ต้องมา
เออ
แล้ววันที่เขาจบเนี่ยสังคมก็ตอบรับดีนะคะ
เรียกว่าคัดเน้นเฟ้นแต่คนคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับแม่กว่าจะได้สวมเสื้อกาวเป็นคุณหมอฟันเนี่ยไม่ง่ายเลย
คลินิกจำลองค่ะ ห้องนี้คือห้องแลบห้องหนึ่งที่เราเราจะมีทุกอย่างให้คล้ายกับที่เขาต้องใช้ในคลินิก
อ่าตรงนี้ก็เป็น
การรักษาทุกชนิดเนี่ยก็จะต้องผ่านคนนี้หมด นะคะหุ่นจำลอง
คือเป็นหุ่นจำลองคนไข้ที่จะมารักษาฟันเนี่ยนะครับ
รับการรักษาใช่ค่ะ
แล้วยังไงฮะนี่ก็จะมีหมดเลยนะมีฟันมีเหงือก
มีลิ้นค่ะข้อสำคัญเราใส่ลิ้นให้ด้วยนะคะเพราะว่าเพราะว่าเวลากรอฟันเนี่ย
แม้กระทั่งลิ้นนะครับ อ๋อ
คนไข้จะดุกดิกใช่ไหมคะ
ครับ
นี่เขาเนี่ยไม่ดุกดิกพอดุกแล้วไม่ดุกดิกแล้วยังบาดลิ้นเนี่ย
อ๋อ
อันนั้นก็น่าน่าน่าสนใจ
อ๋อ นี่เรียกว่าพื้นฐานต้องฝึกนี้ก่อนเลยนะครับ
ใช่ไหมจะไปเจอ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
ทุกทุกอย่างที่เราให้ฝึกเนี่ยก็คือเกิดขึ้นจริง
และห้องนี้เป็นห้องปฏิบัติการหุ่นจำลองคนไข้มารักษาฟันนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
<laughs> โอ้โหนี่
ค่ะ
แม่หุ่นนี่เหมือนคนจริงๆเลยนะครับ
สวยกว่าคน
สวยกว่าคนเดียวยังไงครับหน้าที่ของหุ่นตัวนี้แล้วก็ห้องเนี่ยครับอาจารย์ครับ
คือตัวนี้เป็นหุ่นตัวพิเศษที่จะทำให้เราจัดความพร้อมให้กับนักศึกษาทันตแพทย์ในแง่ของเอ่อป่วยฉุกเฉินทางทางการแพทย์ค่ะ พวก medical emergency ต่างๆ
ยังไงครับเช่นไงครับอาจารย์
เช่นชัก
อ๋อมีงี้ด้วยเหรอครับทำฟันเนี่ยครับ
เผื่อคนไข้ลุกขึ้นชักขึ้นมา เกิดเกิดจะชัก หรือไม่ก็หอบ หรือไม่ก็
อ่าพูดได้ด้วยเหรออาจารย์ครับ
เขาทักเรามา
กระพริบปากเนี่ยยังไงครับอาจารย์
เขาทักเรามา เราพูดกับเขาได้ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเขาจะได้เรียนรู้ได้เป็นประโยคไม่กี่ประโยค เรายังมาแล้วแต่เราอินพุตเข้าไป
แต่ทำเสมือนของจริงเลยนะครับเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เหรอฮะ
เหมือนจริงค่ะ ใช่ค่ะ ทันตแพทย์ทุกคนเรียนมาหมด ว่าต้องทำยังไง แต่เราไม่ได้เผชิญของจริง เราอาจจะทำไม่เป็นยามเกิดเกิดขึ้นมาตกใจ นะคะ ตัวนี้ เขาหายใจ หอบได้ เขาหัวใจเต้นแรงได้ จับ pulse ที่ตรงนี้ จับชีพจร ปับปับปับ หายใจเนี่ยหน้าอกกระเพื่อม เดี๋ยวลองดูสิคะ นะคะ
อ่าลองนะครับ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยเอาไว้ถ้าเกิด
อ่าเนี่ย
เริ่มแล้ว
อันนี้คืออาการแบบ
หอบแล้วเริ่มเริ่ม
หอบหายใจแรง
ค่ะใช่
อันนี้นักศึกษาต้องเรียนรู้แล้วจะทำยังไง
ใช่ค่ะ
โอ
ใช่ค่ะ
้
แล้วเขาก็จะต้องรู้แล้ว เขาต้องจับชีพจร เขาต้องทำอะไร แล้วอาจารย์ก็ เออแล้วเขาก็อ่าค่อยๆสงบลง สงบลง หรือว่าจะอะไรเนี่ย
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
ทำนองนั้นนะคะ แล้วนอกจากเหนือความพิเศษของตัวนี้ก็คือเข้ามาตรงนี้นิดนึงจะเห็นนะคะว่าตรงนี้คือที่ฝึกที่เราจะเจาะเลือดได้
ครับ
ให้สาร ทางให้ยาทางเส้นเลือดได้นะคะ
อ๋อ
ฝึกฝึกการเจาะเลือดได้ คือในช่องปากเนี่ยมันมีความไว
อ๋อนี่ครับดูครับนี่ก็
นะคะ ความไว
เหมือนคนจริงๆเลยนะครับนี่อ้าปากนะฮะ
เนี่ย ถ้าไปโดนโคนลิ้นเขาจะอ้วก
อ๋อมีอ้วกด้วยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คนไข้ที่ใช่ไหมคะใครใครที่แบบไวหน่อยอ่ะไปหมอพิมพ์ปากนี่ก็อ้วก
อ๋อ
ก็จะต้องรับทราบว่าอย่าไปโดนนะ
อ๋อครับ
นะคะ ถ้าทำเขาเจ็บอาปากอาปากสิคะ open please Open yes yes ใช่ไหมเจ็บเขาจะสะบัดหน้าหนี
อ๋อ อ๋อแบบเหมือนคนจริงเลยนะครับ
อุ้ย ชักสับสนแล้วล่ะครับเนี่ย ว่าเอาคนมาเป็นหุ่น หรือว่าทำหุ่นให้เป็นคนแม่เหมือนคนจริงสักขนาดนี้ นักศึกษามีแอบกลัวกันบ้างหรือเปล่านะ
ดูนะคะ
ให้ท่านคณบดีแนะนำหน่อยครับน้องๆนักศึกษาที่สนใจอยากจะมาศึกษาอยากจะเรียนรู้อยากจะเป็นหมอฟันในอนาคตจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ต้องอยากเป็นก่อนนะคะต้องอยากที่จะบริการคนก่อนนะคะยอมเหนื่อยตัวเองมาทีหลังแล้วต้องมั่นใจอันนี้เป็นหนึ่งในอาชีพไม่กี่อาชีพที่ได้ทั้งบุญได้ทั้งเกียรติให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในลึกซึ้งในตัวของตัวเองก่อนว่าเรายินดีที่จะเสียสละความสุขสบายหรือเปล่า
และนี่ก็คือคณะทันตแพทยศาสตร์ เป็นอีกคณะที่น่าสนใจ และได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อีกด้วย ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์คลินิกพลเรือตรีหญิงสุชาดาวุฒกนกเป็นอย่างสูงครับ ส่วนช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมคณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีระบบราง และชมความยิ่งใหญ่อลังการของศาลาดนตรีสุริยเทพ ว้าวว้าวจะเป็นอย่างไร อดใจช่วงหน้านะครับ